ครับ ท่านผู้ฟังรายการพุทธแบบเซน วันนี้คือวันที่ 22 ตุลาคม 2563 ผมอาจารย์คัมภีร์ปรีชาญาณก็พบกับท่านผู้ฟัง เช่นเดิมนะครับ วันนี้ ก็ จะพูดต่อจากคราวที่แล้วนะครับ ในหัวข้อ ธรรมปฏิบัติแบบชาวพุทธไทย เป็นตอนที่ 12 นะครับ ต่อจากตอนที่แล้ว สำหรับการพูดของผมวันนี้ก็อยากจะเล่าประวัติ ส่วนตัวเล็กน้อยนะครับว่าทำไมผมจึงได้มาพบธรรมะนี้ ธรรมะนี้คือธรรมะ ของนิกายเซนนะครับหรือทยานะหรือฌานหรือฉาน หรือเซนนะครับ อยู่ๆผมก็ พบได้ยังไงนะครับ มีประวัติความเป็นมายังไงก็อยากจะขอพูดถึงเรื่องส่วนตัว ที่ผมได้ มา หันเหชีวิตมา ศึกษาและปฏิบัตินะครับ ธรรมะแบบเซนนี่พุทธแบบเซนนะครับ ซึ่งก็ ขอเริ่ม ว่านับตั้งแต่ผมก็ได้หันเหชีวิต ที่ได้ ทำมาหาเลี้ยงชีพหรือประกอบอาชีพ แล้วก็ มีกิจประจำวันอยู่กับทางโลกียะธรรมโลกียะวิสัยของชาวโลก แล้วก็อยู่ๆชีวิตผมก็ผกผัน แปรเปลี่ยนเป็นชีวิตที่มัน เปลี่ยนแปลงกระทันหันอย่างขนาดใหญ่ในชีวิตนะครับนั่นก็คือว่า เปลี่ยนจาก นักธุรกิจนักการเมือง นะครับ ไปสู่วิถีชีวิตใหม่คือเป็นภิกขาจารย์ หรือถ้าจะเรียกตามศัพท์ ของชาวพุทธเถรวาท อีกแบบหนึ่งอีกประการหนึ่งก็เรียกว่าอนาคามีอนาคาลิกเป็นพวกอนาคาลิก คือผู้ที่ไม่มีบ้านอยู่ อาศัยคนอื่นเนี่ยอาศัยคนอื่น เลี้ยงปากเลี้ยงท้องโดยอาศัยคนอื่น ถ้าสมัยพุทธกาลเนี่ยเขาเรียกว่าพวก อุปกะอาชีวก <laughs> อุปกะอาชีวกอุปการะ อาชีพที่ผู้อื่นให้ความช่วยเหลือหรืออุปการะนะครับ เพราะว่าผมไม่มี บ้านอยู่ไม่มี ปัจจัยสี่ที่จะช่วยเหลือตัวเองเนื่องจากว่าสบวิกฤตทางเศรษฐกิจธุรกิจการค้า นะครับรายได้ที่เคยมีอยู่ เดือนหนึ่งหลายหมื่นเนี่ยเดือนเป็นแสนเนี่ยก็ เจ๊งหมดเลยนะครับกลายเป็นบุคคลล้มละลายก็เลยต้องมา ซัดเซพเนจรนะครับ ไปอยู่กับพระ ภิกษุชาวพุทธเถรวาทนะครับ เพราะว่าทำให้ผมได้ใช้ชีวิต ไม่ต่างอะไรกับนักบวชนักพรตเพียงแต่ว่าผมไม่นุ่ง ไม่นุ่งห่มสีเหลืองไม่โกนคิ้วโกนหัวเท่านั้นนะครับ แต่ก็ใช้ชีวิตอย่างอนาคาริกนะครับ คือเลาะเหเร่ร่อนไปไม่มีที่พักพิงอาศัย ไม่ เป็นหลักเป็นแหล่งนะครับ เรียกว่าค่ำไหนนอนนั่น เรียกว่าเป็นนกขมิ้นเหลืองอ่อนค่ำไหนนอนนั่นนะครับ ทีนี้ก็บังเอิญว่าไปอยู่กับพระธุดงค์ พระธุดงค์ก็หมายถึงพระที่อยู่ในป่าไม่มีวัด ที่จะจำวัดหรือที่จะพักอาศัยแน่นอนก็ใช้วิธี ตุรัตุเรเที่ยว ซัดเซพเนจรไป ในท้องถิ่นต่างๆเราเรียกว่าพระธุดงค์นะครับ ที่ภาษา ชาวพุทธเถรวาทเรียกว่าธุดงควัตรธุดงควัตรก็หมายความว่า วัดปฏิบัติก็อาศัยการเดินเป็นหลัก การ ละเหเร่ร่อนไปตามสถานที่ต่างๆเราเรียกว่าธุดงควัตรนะครับ ซึ่งธุดงควัตรนี้ ก็ทำให้ผมได้ ใช้ชีวิตอยู่กับพระเถรวาทก็เลยเข้าใจหลักธรรมคำสอนของเถรวาท จนช่ำชอง ชำนาญในที่จะพูดจะคุยที่สนทนาก็เลยได้ จัดกลุ่ม สนทนาธรรม เมื่อมีการ เขาเรียกว่าเข้าปริวาตกรรมหมายถึงว่าเข้าปริวาส มีการ เอาพระ ที่มีปัญหา เช่น ต้อง อาบัติอาบัติก็คือความผิดแต่ว่าไม่ร้ายแรงถึงกับปาราชิกเอามา เข้าคอร์สปฏิบัติ หรือจะเรียกว่าอยู่กรรมก็ได้ หรือ เรียกว่าปริวาตกรรมก็ได้ นะครับ ผมก็ทำหน้าที่ สนทนาธรรมหรือบรรยายธรรม ให้ชาวบ้านญาติโยมแล้วก็พระ ที่มาเข้าปริวาตกรรมในวัดต่างๆในสถานที่ต่างๆเนี่ย โดยอธิบายตามตัวอักษรตัวหนังสือที่ได้ร่ำเรียนมา ที่ได้ ฝึกฝนที่ได้รู้มา ไม่ว่าเรื่องอริยสัจสี่ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค อิทธิบาทสี่ฉันทะวิริยะจิตตวิมังสา เรื่องสังโยชน์10เรื่องสักกายทิละสักกายทิฏฐิวิจิกิจฉาสีลัพพตปรามาส กามราคะรูปราคะ มานะปฏิฆะอุจากุจาอวิชชา อะไรเหล่านี้ผมท่องจำ แล้วก็สามารถอธิบายได้อย่าง ทะลุผุโปร่ง อย่าง ลึกซึ้งก็ว่าได้ แต่เสร็จแล้วไม่รู้ว่านี่คือการ จำตามเขาพูดตามตำราตามตัวหนังสือตามคัมภีร์ นะครับเป็นนกแก้วนกขุนทอง แท้จริงแล้วมันไม่ได้เข้าถึงเข้าบรรลุถึงหรือเข้าใจอะไรที่ไหนเพียงแต่จำได้หมายรู้เท่านั้นนะครับ นี่ และเพราะเหตุนี้เองก็เลยทำให้ชีวิตผมเนี่ย ในการตกระกำลำบากเนี่ยก็ไม่อยากที่จะอยู่มีชีวิตอยู่ต่อไปก็คิด ง่ายๆว่าอยากจะฆ่าตัวตายนะครับ ไม่อยากจะมีชีวิตอยู่ต่อไป เพราะว่าเห็นว่าชีวิตนั้นน่ะมันล้มเหลว ผิดหวัง เซ็งและก็เบื่อหน่ายกับชีวิตของตน นะครับ โดยหารู้ไม่ว่า มันเป็นเรื่อง รู้ผิดเห็นผิดเข้าใจผิดจำมาผิดนะครับว่า มีลักษณะนี้เป็นตัวเป็นตนลักษณะนี้เป็นคนเป็นสัตว์เป็นชีวิต แท้จริงแล้วไม่ได้มีชีวิตไม่ได้มีบุคคลไม่ได้มีสัตว์โลกไม่ได้มีตัวตนที่ไหนเลยที่มีลักษณะสภาวะ ตามที่เราเข้าใจกันนะครับเป็นแต่เพียงเราไปคิดเอาเองว่าลักษณะนี้ เรียกว่าตัวตนลักษณะนี้ไม่ใช่ตัวตนใช่ไหมครับ ลักษณะนี้เรียกว่าเป็นสัตว์โลกลักษณะนี้ไม่ใช่สัตว์โลกไอ้นี่เป็นความเข้าใจเป็นความคำพูดแต่เป็นภาษา นะครับ นี่ เพราะว่าขณะนั้นผมก็ไม่ได้สนใจไม่ได้ศึกษาพระสูตรที่ชื่อวัชรสูตรนะครับที่พระเจ้าจัดไว้ ในวัชรสูตรแต่ประการใดนะครับ ก็ได้แต่รู้เรื่อง พื้นๆธรรมะเบื้องต้นของเถรวาท เพราะฉะนั้นจึงทำให้ผมไม่อาจที่จะเข้าถึง หรือบรรลุถึงหรือเข้าใจ อย่างถ่องแท้ ต่อโลกุตตรธรรมได้เข้าใจแต่โลกียธรรมเรื่องทำดีละชั่วเรื่องบุญกุศล นะครับ นี่คือสิ่งที่ผมได้ ในตอน กลาง ของชีวิตนะครับที่ได้ประสบการณ์ตรงมานะครับ ต่อมา ก็บังเอิญนะครับให้ผมได้มาพบกับ ครูบาอาจารย์ท่านหนึ่งท่านเป็นฆราวาส ชื่อว่าอาจารย์สมทรงคำนวณสอนหรืออาจารย์กตะทุโล กตะทุโลเนี่ยท่านก็บอกว่าเป็นชื่อที่ท่านบวชเป็นพระเถรวาท ได้รับฉายาว่ากตะทุโลแปลว่าผู้หมดธุระแล้ว ท่านว่างั้นนะครับ ท่านตั้งสำนักเซนสยาม ซึ่งเป็นบ้านพักของท่าน ตั้งอยู่ในเขตเทศบาลเมืองสระบุรี นะครับ ท่านเป็นฆราวาสผู้สอนเซนขณะนั้นท่านอายุประมาณ60ปี ปัจจุบันท่านอาจารย์กตะทุโลหรืออาจารย์สมทรงก็ได้เสียชีวิตแล้วนะครับ ผมก็ไปสมัคร เป็นลูกศิษย์ของท่าน คนหนึ่งนะครับ ก็เลย ต้องไปฟังท่านพูด <laughs> ทุกวันเสาร์อาทิตย์ หรือวันพิเศษที่มีการชุมนุมบรรดาศิษย์ผมก็ไปจากกรุงเทพไปหาท่านที่สระบุรี แล้วก็นอนค้างคืนโดยเช่าโรงแรมที่สระบุรีพักค้างคืน หนึ่งคืน ในคืนวันเสาร์เพราะว่าหยุดงานเริ่มในวันอาทิตย์ ทุกวันเสาร์ทุกอาทิตย์จะเห็นผมไปนั่งฟังไม่ได้มีโอกาสคุยหรือสนทนาอะไรกับท่านฟังเฉยๆท่านพูดทั่วไปบรรยายทั่วไปเราก็ไปฟัง ฟังเสร็จแล้วก็ กลางคืนก็กลับมานอนที่โรงแรมแล้วก็เช้าวันเสาร์วันอาทิตย์ก็ไปใหม่ พอฟังเสร็จแล้วตอนบ่ายก็กลับกรุงเทพเพื่อจะมาเตรียมทำงานในวันจันทร์ เป็นอย่างนี้ปกติอย่างนี้เป็นเวลาถึง 4-5 ปีหรือเกือบ10 ปีนะก็ว่าได้นะครับ แต่ก็ไม่ได้เข้าใจ นะครับ อะไรมากมาย นะครับเพียงแต่ เกิดความสหนสนเท่ว่าเอ๊ะ ไอพุทธศาสนานิกายเซนหรือนิกายฉานหรือฌานหรือทยานะเนี่ยเป็นยังไงเนาะ ฟังอาจารย์กตทุโลสมทรงแล้วก็ยังไม่เจียมกระจ่าง ก็เลยฝนฝายไฟฟ้าหาอีกนะครับ แต่ว่าผมต้องยอมรับ กับท่านผู้ฟังว่าการที่ผม มีวันนี้คือเข้าใจเซนอย่าง ถูกต้อง ท่องแท้ในวันนี้ก็ได้จาก ได้ฟังอาจารย์กตทุโลหรืออาจารย์สมทรงคำนวณสอนนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็อยากจะ นำเอาเรื่องที่ผมได้สนทนากับท่าน ครับ ในตอนแรกๆที่ผมได้ไปพบท่านที่สำนักท่านเซนสยามที่บ้านของท่านนะครับ ตลอดถึงก็จะได้นำเอาสิ่งที่ผมได้จดจำ เกี่ยวกับ โลกุตระและโลกิยะ ธรรมนะครับ ซึ่งท่านก็ได้ให้แง่คิด นะครับบางประการนะครับ เพราะฉะนั้น จึงขอนำเอาพุทธศาสนา แบบเซนแต่ว่า ชาวพุทธเถรวาทเป็นคนปฏิบัติ และเป็นคนที่ ประมวลหลักธรรมคำสอนของชาวพุทธเซนนะครับ ก็ทำให้เป็นพื้นฐาน ที่จะทำให้เข้าใจต่อพุทธศาสนานิกายเซนหรือนิกายฌานหรือฉานนะครับ เรื่องหนึ่งที่ผมอยากจะ เริ่มต้นคุยกับท่านผู้ฟังในวันนี้ก็คือว่า ผมย้อนอดีตเมื่อผมพบกับอาจารย์กตทุโลหรืออาจารย์สมทรงคำนวณสอนนั้นน่ะ ท่านอาจารย์กตทุโลได้ถามผมนะครับ สนทนาอะไรครับต่างคนต่างถามต่างคนต่างพูดสนทนากันนะครับ จำได้ว่าตอนหนึ่งอาจารย์กตทุโล อาจารย์สมทรงได้ถามผมว่า เธอยังมีธรรมะที่จะสนทนากับอาจารย์อีกไหม ธรรมะที่เธอจะถามหมดแล้วหรือ มีแค่นี้หรือธรรมะของเธอที่จะบอกอาจารย์ ผมก็ได้ยินคำพูดนี้ของอาจารย์กาตาทุโล ผมก็งงมึนงง เป็นอย่างยิ่งนะครับ และเกิดความรู้สึกประหม่า <laughs> ประหม่าว่าเอ๊ะ ความรู้ของเรานี่แค่หางอึ่งนิดเดียว ไม่อาจจะตอบคำถามใดๆของอาจารย์กตทุโลที่ถามผมได้นะครับ หลังจากนั้นผมก็ตั้งใจฟังธรรมะบรรยายของท่านนะครับ หลังจากที่รู้จักกันแล้วแล้วก็ได้สนทนากันบ้างเล็กน้อยแล้วนะครับ ซึ่งท่านอาจารย์ก็กล่าวสอนธรรมทั้งแบบเซนและก็แบบเถรวาทสลับกันที่บ้านของท่านให้แก่ผู้ฟังซึ่งเป็นลูกศิษย์ลูกหา ส่วนใหญ่ก็อายุก็ไม่มากนะครับคืออายุ20 25 ถึง 40 50 นะครับ เป็นคนหนุ่มสาวนะครับซึ่งมาจาก ต่าง ถิ่น หรือบาง คนก็อยู่ที่สระบุรีนะครับมาพบท่านอาจารย์กตทุโล ส่วนผมนั้นไปจากกรุงเทพ ในวันเสาร์อาทิตย์นะครับ หลังจากนั้นผมก็ได้ฟังคำบรรยายของท่านอาจารย์กาตตุโรเพียงฝ่ายเดียวนะครับ ก่อนหน้านี้ก็แสดงความคิดเห็น อะไรที่มัน เห็นว่าถูกว่าผิดว่าดีว่าไม่ดีแบบนั้นแบบนี้ก็ถามคุยกันสนทนาคำกันนะครับ นี่คือสิ่งที่ผมได้กระทำ มานะครับ และ ผมก็ได้ รับรู้ว่าท่านอาจารย์กาตโรเนี่ยนะครับ สอนเรื่องสรรพสิ่งมีไม่จริงนะครับอะไรๆก็ไม่จริงนะครับเป็นเพียงสิ่งสมมุติหรือมนุษย์อุปโลกขึ้นมาเท่านั้น นะครับแท้จริงแล้วหาได้มีอะไรจริงหรือไม่จริงก็ไม่ใช่จริงก็ไม่ใช่ นี่คือธรรมะแบบชาวพุทธเซนนะครับ หรือชาวพุทธเถยานะหรือฌานหรือฌาน ที่ไม่ยึดติดอยู่กับภาษาและถ้อยคำ ไม่สนใจภาษาและถ้อยคำนะครับ เพราะว่าภาษาและถ้อยคำเนี่ยเปรียบเสมือนม่านอวิชชา ที่คอยบดบังนะครับความรู้แจ้งหรือจิตพุทธะ เหมือนเมฆไปบังชอบบังดวงอาทิตย์ ดวงอาทิตย์ก็ส่องจ้าทั้งวันทั้งคืน แต่เมื่อเมฆไปบัง มันก็หายจ้ามันก็เป็นความปกติ ของท้องฟ้าบางทีก็มืดบางทีก็สว่าง ตามเรื่องของมันนะครับของธรรมชาตินั่นเองนะครับ ขอย้ำว่า คำสอนของอาจารย์ กตทุโลคือ สรรพสิ่งมีหรือ เป็นไม่จริง หมายถึงสรรพสิ่งรวมทั้งกายและจิตนั้นล้วนแต่มีไม่จริงซึ่งอาจารย์มักจะพูดเสมอๆว่าอะไรๆก็ไม่จริง นะครับอะไรๆก็ไม่จริง ไอ้คำเนี้ยเด็ดขาดทีเดียว ผมฟังแล้วทีแรกผมก็ไม่เข้าใจว่าเอ๊ะอะไรๆก็ไม่จริงมันหมายความว่าอ๋อ ก็มาถึงบางอ้อว่ามันสิ่งสมมุติขึ้นมาเท่านั้น เกิดจากความคิดนึกปรุงแต่งแล้วก็สมมุติขึ้นมาแล้วมันจะเป็นจริงตรงไหน นะครับ เป็นสิ่งที่มนุษย์อุปโลกขึ้นมาเท่านั้นนะครับไม่ได้มีสิ่งนั้นอยู่ ก็ไม่ใช่มีอยู่ก็ไม่ใช่ มนุษย์อุปโลกคือสร้างสิ่งต่างๆขึ้นมานะครับ ท่านอาจารย์ จตุโรจึงบอกว่า สรรพสิ่งมีหรือเป็นไม่จริงหมายถึงสรรพสิ่งรวมทั้งกายและจิต ล้วนแต่ มีไม่จริงซึ่งอาจารย์มักพูดเสมอๆว่าอะไรก็ไม่จริง ไม่เป็นอะไร เนื้อหาสาระของการ สนทนา ในวันนั้นวันแรกครั้งแรกๆนะครับ อาจารย์อธิบายสรุปโดยย่อดังต่อไปนี้นะครับเท่าที่ผมจำได้ก็นำมาเล่า ท่านก็พูดขึ้นว่าเท่าที่เธอพูดมาแล้วทั้งหมดเธอคิดว่าเป็นเรื่องจริงหรือ ทราบหรือเปล่าว่าสรรพสิ่งในโลกนี้ล้วนแต่เป็นสิ่งสมมุติทำอะไรแล้วคนทั่วไปคิดเอา เองว่าไม่มี เองว่ามีได้ เท่าที่เธอพูดมาทั้งหมดนั้นนะครับท่านถามผมว่าอย่างนั้น เธอคิดว่าเป็นเรื่องจริงหรือ ทราบหรือเปล่าว่าสรรพสิ่งในโลกล้วนแต่เป็นสิ่งสมมุติ ผมยอมรับนะครับว่าตอนนั้นผมไม่เข้าใจจริงๆว่าสรรพสิ่งบนโลกเป็นสิ่งสมมุตินะครับ ท่านบอกว่าทำอะไรแล้วคนทั่วไปคิดเอาเองว่ามีว่าได้ว่าเสียแต่เป็นเพียงสมมุติว่าได้ว่าเสียเพราะเป็นแต่เพียง การใช้ภาษาหรือใช้คำพูด ว่ามีได้มีเสียหรือไม่ได้เป็นอะไรเสียอะไร เขาเป็นเรื่องภาษาและคำพูดไม่ได้เป็นเช่นนั้นจริงๆนะครับ ทุกคำพูดที่พูดเป็นภาษาทั้งหลายบนโลกซึ่งมนุษย์ ใช้สื่อความหมายให้เข้าใจซึ่งกันและกันนั้น ล้วนเป็นมายาคือเป็นสิ่งหลอกลวงเป็นสิ่งกลับกรอก ครับ เพราะฉะนั้น ทุกคำพูดทุกภาษาทั้งหลายบนโลกมนุษย์ใช้เป็นสื่อความหมายให้เข้าใจซึ่งกันและกันนั้นล้วนเป็นมายาคือสิ่งหลอกลวงคือสิ่งที่เราคิดนึกหรือพูดให้ค่าให้ความหมายแท้จริงแล้วสรรพสิ่งบนโลกมิอาจบอกว่ามีอยู่จริงหรือไม่จริงเพราะทุกสิ่งบนโลกเกิดจากคนตั้งเอาเองคิดเอาเองว่าเป็นจริงหรือไม่จริง หรือตั้งว่าเป็นอย่างนั้นอย่างนี้หรือตั้งว่าไม่เป็นอย่างนั้นอย่างนี้เพราะมีโลกจึงมีคนและบังเกิดมีสรรพสิ่งมากมายแต่โลกและคนก็มีไม่จริงนะครับ นี่เป็นคำพูดของอาจารย์ สมทรงกตะทุโลท่านบอกต่อไปว่าสรรพสิ่งบนโลกใบนี้มาจากความไม่มี มันสร้างขึ้นมาจากความไม่มี ที่เรียกว่าความว่างนั่นแหละนะครับ ที่เธอ และใครต่อใครเห็นว่า เป็นเห็นว่าไม่มีไม่เป็นนั้นเธอรู้สึก หรือต้องเข้าใจว่ามันเป็นเพียงคำพูดคือเป็นเพียงการใช้ภาษาพูดและภาษาตัวหนังสือมาบอกกล่าวซึ่งกันและกันในกลุ่มของผู้ที่สมมุติว่าเป็นมนุษย์หรือเป็นคน อาจารย์ขอบอกเธอว่าภาษาหรือคำพูดทั้งหลาย ก็เป็นสิ่งสมมุติบัญญัติ เฉพาะอย่างยิ่งภาษาหรือคำพูดนั้นไม่อาจใช้แทน ความรู้สึกที่แท้จริงได้ เพียงเพื่อสื่อ ให้บังเกิดความรู้หรือบังเกิดความเข้าใจต่อกันชั่วขณะหนึ่งเท่านั้น ถ้าโลกใบนี้มนุษย์ไม่พูดไม่คุยและไม่สมมุติบัญญัติ เรียกสรรพสิ่งว่าเป็นเช่นไรหรือไม่มีภาษาและคำพูดมาบอกกล่าวขานกัน และหากไม่มีการสมมุติบัญญัติต่อสรรพสิ่งว่าเป็นอะไรสรรพสิ่งและปรากฏการณ์บนโลก ก็จะไม่มีหรือไม่เป็นอะไรหรือมีและเป็นอะไรก็ไม่ใช่ แม้แต่มนุษย์หรือสัตว์บนโลกก็ไม่ใช่มีอยู่หรือ ไม่มีอยู่แต่ประการใดนะครับ สรุปว่าอะไรก็ไม่จริงสิ่งทั้งหลายบนโลกนี้ล้วนแต่เป็นมายานะครับ เพราะว่ามันกลับกรอกหลอกหลอนให้เราหลงให้เรารักให้เราชังให้เราเกลียดให้เราพอใจไม่พอใจตามที่ นะครับ เราจะมีภูมิธรรมภูมิจิตมากน้อยแค่ไหนเข้าใจแค่ไหนนะครับ เอาละครับผมก็ได้อารัมภบทนะครับ เกี่ยวกับการที่ผมได้พบกับอาจารย์กตทุโลนะครับ ซึ่งท่านก็ได้สอนได้แนะนำได้กล่าวบอกแก่ผมนะครับดังที่กล่าวมาแล้ว นะครับและก็ท่านบอกว่า เนื่องเพราะมนุษย์ให้ค่าให้ความหมายต่อสรรพสิ่งบนโลก ว่าเป็นเช่นนั้นหรือไม่เป็นเช่นนั้นและมีการยึดติดค่าหรือติดความหมายกันขึ้นมา และบังเกิดความเชื่อว่าเป็นเช่นนั้นหรือไม่เป็นเช่นนั้น จนโงหัวไม่ขึ้นแท้จริงแล้วสรรพสิ่งล้วนไม่มีค่าและไม่มีความหมายใดๆทั้งสิ้น คำพูดของอาจารย์กตทุโรซึ่งผมได้ฟังในครั้งนั้น เมื่อฟังแล้วรู้สึกว่าเป็นคำพูดที่ผมไม่เคยได้ฟังและไม่เคยได้ยินไม่ นะครับและคิดปรุงแต่งว่าเป็นธรรมะอีก และคิดปรุงแต่งว่าเป็น ลึกซึ้งหรือตื้นเขินอะไรก็ว่าแล้วแต่มันจะคิดนึกเอานะครับ อีกครั้งนะครับ ธรรมะนี้ผมก็สารภาพว่าผมไม่เคยได้ยินได้ฟังใครพูดมาก่อนนะครับและไม่รู้ว่านี่แหละคือการ ท่านอาจารย์กาตโรพูดแบบเซนแบบ นิกายทายนะฌานนะครับหรือแบบโลกุตตรธรรมชนิดรัดสั้นนะครับ ซึ่งอาจารย์กตทุโลนำมาบอกกล่าวแก่คนไทยก็เป็นเช่นเดียวกับชาวพุทธเซนในยุคโบราณนะครับ หลังจาก เริ่มเข้าใจและ ไม่มึนงงอยู่กับคำพูดของอาจารย์กาทุโรผู้ผมก็สนใจ ต่อคำสอนแบบเซนมากยิ่งขึ้นและสามารถเปรียบเทียบกับคำสอนของชาวพุทธเถรวาท ว่าเหมือนกันหรือแตกต่างกันอย่างไรตลอดถึงบังเกิดความเข้าใจอย่างแจ่มแจ้งว่า คำสอนหรือปรัชญาของชาวพุทธเซนมิอาจอาศัยคำพูดหรือตัวอักษร หรืออาศัยความรู้ความเข้าใจแบบชาวโลกนะครับ เอาละครับ วันนี้ก็ได้ เริ่ม เปิดเผยนะครับ เกี่ยวกับ สิ่งที่ผมเรียกว่า หลักธรรมคำสอนของชาวพุทธเซนนะครับโดยอาจารย์กาตทุโลอาจารย์สมทรงนะครับ ท่านเป็นชาวบ้าน นะครับ ทำธุรกิจเล็กๆอยู่ที่ตัวเมืองตัวจังหวัดสระบุรี ท่านมีครอบครัวมีภรรยามีลูก แล้วก็ท่านก็เคยบวชท่านเล่าให้ฟังว่า 7-8 ครั้ง แต่บวชศึกแล้วก็บวชอยู่ร่ำไปโดยที่ไม่ได้เข้าใจธรรมะอะไรทั้งสิ้นนะครับ เอาละครับ วันพรุ่งนี้ ก็จะได้มากล่าวนะครับ เรื่องนี้ ต่อไปอีกสักเล็กน้อยต่อไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อที่ท่านผู้ฟังจะได้เข้าใจพุทธศาสนานิกายเซนหรือนิกายฌานหรือฉานหรือทยานะ ว่าเอ๊ะเขาสอนยังไงแบบไหน ต่างกับเถรวาทยังไงนะครับ เพราะฉะนั้นก็ท่านผู้ฟังก็ค่อยๆฟังไปจดจำไป ทำความเข้าใจไปนะครับฟังกันเบาๆอย่าไป เครียดหรืออย่าไป ต้องการให้มันรู้จักเร็วๆอย่างเงี้ยนะครับเขาเรียกว่ามัน ไม่เข้าใจสภาวธรรมนะครับ แล้วก็เราก็ไป ต้องการอย่างนั้นหวังอย่างนี้อยากได้อย่างนั้นอยากอย่างนี้มันเป็นความคิดนะครับเอาละครับ พูดไปก็มันจะยาวนะครับ ขอเก็บไว้พูดต่อไปในวันต่อไปในวันพรุ่งนี้นะครับ สำหรับวันนี้เช่นเคยนะครับ ท่านผู้ใดที่ต้องการ พูดคุยสนทนาหรือแลกเปลี่ยนทัศนะนะครับ กับผมอาจารย์คัมภีร์ ก็ขอให้ ผู้ฟังนะครับใช้โทรศัพท์ โทรคุยกันได้นะครับสำหรับโทรศัพท์ผมเป็นโทรศัพท์บ้าน ขึ้นด้วยเบอร์ 51025133279 และ 029397466 นะครับ 9397466 นะครับ ส่วนอีกเบอร์หนึ่งก็คือ 0891260689 นะครับ ยินดีที่จะตอบข้อสงสัยข้อซักถามของท่าน ทุกประการนะครับเพราะว่าถือว่าเราได้ รู้จักกันแล้วนะครับ ถือว่าเป็นสหายธรรมหรือเป็นกัลยาณมิตร ที่จะคุยธรรมะกันได้ ตามสะดวกสบายแต่ของแต่ละคนนะครับ เชิญนะครับถ้าที่ ต้องการคุยต้องการสนทนาต้องการแลกเปลี่ยนนะครับหมายเลขที่บอกไปแล้วเมื่อสักครู่ครับสวัสดีครับเอาละครับวันนี้ก็ สมควรแก่เวลาผมก็ขอยุติเพียงแค่นี้ พรุ่งนี้เจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ